จากกรณีหมอปลาพร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนายโสธรและสื่อมวลชนเข้าตรวจสอบหลวงปู่แสงญาณวโรพระเกจิชื่อดังอายุ 98 พรรษาและป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ที่อาศัยอยู่ในที่พักสงฆ์พื้นที่บ้านดงสว่างตำบลโคกนาโกอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรล่าสุดในโลกโซเชียลร้อนแรงบรรดาลูกศิษย์ลูกหาต่างออกมาโพสต์ติดแฮชแท็ก save หลวงปู่แสงโดยเพจ Facebook ราชสีห์จิตอาสาซึ่งมีผู้กดติดตาม 500,000 กว่ารายได้โพสต์ข้อความระบุว่าแฮชแท็กงดดราม่าผมรักและศรัทธาในพระกรรมฐานสายพระอาจารย์มั่นท่านนี้ผมเชื่อในคุณงามความดีในวัดปฏิบัติของท่านยาวนานเกือบ100 ปีความเชื่อส่วนบุคคลของผมและเป็นความศรัทธาครับขอกราบนมัสการและส่งกำลังใจให้หลวงปู่แสงพระอริยเจ้าที่บวชและเรียนธรรมออกธุดงค์กับอาจารย์มั่นที่บ้านหนองผือรวมถึงออกธุดงค์ตั้งแต่หนุ่มจนเข้าวัยชราร่วมธุดงค์กับพระสายวิปัสสนาเช่นอาจารย์มั่นภูริทัตโตอาจารย์ฟั่นอาจารย์โรหลวงปู่เทศเทศรังสีหลวงปู่ขาวอนาลโยพระอาจารย์จวนกุลเชษโท อาจารย์วันอุตโมหลวงปู่ล่าเขมปโตหลวงปู่ชอบฐานสโมและพระอาจารย์สิงห์ทองธรรมวโรได้วิเวกธุดงค์ร่วมกันกับหลวงปู่แสงที่ถ้ำสาลิกาภูสิงห์ภูทองภูพานตลอดจนไปยังพื้นที่ต่างๆประวัติการจำพรรษาวิเวกธุดงค์และไปมาหาสู่กับพระรูปต่างๆศึกษาหลักธรรมกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตที่วัดป่าบ้านหนองผือตำบลนาในอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครช่วงบั้นปลายของท่านอาจารย์มั่นที่อยู่บ้านหนองผือหลวงปู่คำดีประภาโสวัดถ้ำผาปู่จังหวัดเลยพ.ศ. 2494 ถึง 2496 อาจารย์ฟั่นอาจารโรวัดป่าอุดมสมพรอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครได้ร่วมสร้างวัดถ้ำขามพ.ศ. 2497 หลวงปู่เทศเทศรังสีวัดหินหมากเป้งอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย1 พรรษาขณะที่เพจ Facebook แหม่มโพธิ์ดำโพสต์ระบุว่า #save หลวงปู่แสง save พระพุทธศาสนาเคสนี้มาแนวทำลายพระพุทธศาสนาและทำให้หมอปลาหลงทางหมดความเชื่อถือแฉขบวนการจัดฉากใส่ร้ายหลวงปู่แสงพบป่วยเป็นอัลไซเมอร์เดินไม่ได้อายุกว่า100 ปีพระชรากับสีกามันสมควรแล้วหรือต้องดูเจตนาของคนสร้างข่าวและขบวนการที่พาสีกาเข้าไปมีจุดประสงค์อะไรผมยังคงศรัทธาท่านพระกรรมฐานที่บวชเรียนกับหลวงปู่มั่นท่านอายุ900 ปีพรรษาที่76เป็นศิษย์ที่มีอายุสูงสุดปัจจุบันนี้ของหลวงปู่มั่นที่ยังมีชีวิตอยู่ด้านทนายอนันต์ชัยชัยเดชโพสต์แฮชแท็กทำกับหลวงปู่แสงได้อย่างไรผมดูข่าวเมื่อคืนที่มีกลุ่มบุคคลพานักข่าวไปบุกหาหลวงปู่แสงญาณวโรที่วัดป่าดงสว่างธรรมบ้านดงสว่างตำบลโคกนาโก อำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรกล่าวหาท่านต่างๆนานาโดยเฉพาะนักข่าวใช้ถ้อยคำผรุสวาทหัวเราะเยาะท่านระวังนรกจะกินกระบาลเอาหลวงปู่แสงท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นพระป่าสายพระกรรมฐานท่านเป็นโรคอัลไซเมอร์พวกจุดจุดจุดทำอะไรกับหลวงปู่ผมรับไม่ได้จริงๆหากศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่แสงจะดำเนินคดีกับพวกนี้ผมในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติธรรมสายกรรมฐานผมยินดีเป็นทนายความให้ครับติดต่อผมมานะครับสาธุหลวงปู่แสงนอกจากนี้ในทวิตเตอร์พบว่าบรรดาลูกศิษย์พร้อมศิษยานุศิษย์ได้โพสต์ข้อความถล่มหมอปลาพร้อมติดแฮชแท็ก save หลวงปู่แสง